สวัสดีนะครับ ทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามารับชมนะครับ วันนี้ครับผมจะพามาส่องนะครับผม พระสมเด็จครับหลวงปู่ภูครับพิมพ์ปรกโพธิ์นะครับ วัดอินทรวิหารนะครับผม ประมาณนี้นะครับ นี่ครับขอบ แล้วก็หลังนะครับ หลวงปู่ภูนี่ ท่านเป็นศิษย์องค์หนึ่งนะครับที่ใกล้ชิดสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ ทันยุคนะครับ แล้วก็งานการต่างๆที่สมเด็จโตท่านได้สร้างไว้แล้วยังไม่แล้วเสร็จ แล้วท่านมรณภาพไปก่อนนี้ หลวงปู่ภูคือเป็นองค์ที่ทำต่อให้จนแล้วเสร็จนะครับ เกือบทุกอย่างนะครับผม ประวัติหลวงปู่ภูนี่นะครับ ท่านมีนามเดิมชื่อว่าภูนะครับเกิด ตำบลวังหินจังหวัดตากนะครับในปี 2373 นะครับผม แล้วก็ได้เข้ามาเดินธุดงค์เข้ามานะครับ มาศึกษาเนาะ กับวิชากับสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ แล้วก็ท่านมรณภาพนะครับปี 2476 ครับ รวมสิริอายุได้104 ปีนะครับ83 พรรษานะครับผม ก็คือ พระท่านนี้ก็คือใช้สูตรเดียวกับพระอาจารย์ของท่านนะครับก็คือสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ ตรงนี้จะเนื้อแก่ผงพุทธคุณครับ นี่นะครับ จำเนื้อจำพิมพ์ครับ องค์นี้ไปออกใบเซอร์มานะครับเขา ออกมาให้ว่านะครับอุ้ยแป๊บนึงนะครับเดี๋ยว ออกมาให้ว่านะครับเป็น ไปแจกที่วัดเกาะนันทารามครับจังหวัดราชบุรีนะครับไปแจกทำบุญครับ เหมือนช่วยสร้างวัตถุเหมือนช่วยสร้าง โบสถ์ในยุคนั้นนะครับ ออกบัตรมาเนาะ พันทิปบางกะปินะครับ ก็คือพิมพ์เนี้ยก็คือสร้างที่วัดอินทร์นั่นแหละครับแต่ก็คือมีให้บูชาที่วัดอินทร์ด้วยแล้วก็ส่วนหนึ่ง ก็แจกเนาะ แจกไปให้ทำบุญนะครับทำบุญสร้างวัดนะครับ ที่ราชบุรีนะครับ ในยุคนั้นนะ คร่าวๆน่าจะปี2460นะครับ ที่ผมเคยอ่านที่ผ่านตามานะครับ แล้วเรามาส่องเนื้อหากัน นี่ครับดูคร่าวๆก่อนนะครับ หลวงปู่ภูเนื้อหาท่านจะออกนวลๆอย่างเงี้ยครับ ยุคแรกท่านน่ะก็คือจะออกแก่มวลสารไปเลยนะครับเหมือนแบบสมเด็จโตเนาะ ก็จะมีส่วนผสมสูตรอะไรคล้ายๆกันแหละ แต่ยุคกลางยุคปลายท่านนะครับเหมือน ท่านเริ่มสร้างพระเครื่องตอนที่สมเด็จโตท่านไม่อยู่แล้วนะครับท่านมรณภาพเลยนะครับคือท่านไม่อยากจะรับ ถ้าท่านไม่อยากจะทับรอยอาจารย์นะแต่เหมือนเสียงคนเรียกร้องอะครับก็เลยสร้างยุคแรกเมื่อประมาณปี น่าจะปี30นะครับ2430ก็จะเป็นเนื้อแก้มวลสารไปเลยนะครับ พอยุคกลางยุคปลายเหมือนท่านเริ่ม มีชื่อเสียงอะครับก็เลยเป็นเนื้อแก่ จะแก่ผงพุทธคุณไปครับ จะออกเนี่ยจะออกโซนเนี้ยครับขาวๆนวลๆเนี่ยครับ ดูปกโพนะครับคมชัดครับนี่ครับ พระแท้เนาะ จะเป็นมีธรรมชาตินะครับปกโพเนาะ ปกโพคมชัดแล้วก็ดูขาด้วยครับขนาดเป็นพระผงอ่ะยังเห็นเป็น รูปขาเลยครับ แล้วก็ เส้นขีด จีวรนะครับสบงนะครับเห็นไหม อันนี้ยังมี ตาอยู่เลยนะครับ นี่ครับจะขาวนวลๆอย่างนี้ครับเนาะ เนื้อหาของหลวงปู่ภู ยุคกลางถึงยุคปลายครับจะแก้ผงพุทธคุณนะครับ แต่ก็มีความแห้งเก่า ของธรรมชาตินะครับ นี่ครับ ก็ ที่คลิปก่อนๆผมลงพระสมเด็จของวัดระฆังไปนะครับเนี่ยครับไป สมเด็จเนื้อหาของปี2460เนาะ แล้วก็ ห่างกันกี่ปีอะห่างกันอีก40ปีแล้วถ้าเก่ากว่านี้สักอีกสัก40ปี จะเป็นสภาพไหนก็เนี่ยครับเหมือนไล่อายุของ ความเก่าของเนื้อผงนะครับที่ เรา ดูกันนะครับนะแล้วเรามาลงกล้องกันครับ นี่ครับเนาะนี่ครับปก ความเก่านะครับนี่ครับ ดูขาครับดู นี่ครับ พระแท้ส่วนมากนะครับที่เคยเจอนะครับ เขาจะดูไม่ยากนะครับเขาจะมีธรรมชาติแบบเนี่ยครับเห็นไหม เนื้อผุดเนื้อเกินนะครับตามขอบเห็นไหมครับเนี่ย ตามผิวนะครับตามผิวคราบเหนอะคราบอะไรครับ เขาจะมีธรรมชาติครับ พระแท้นะครับนี่ครับ ตามผิวเนาะตามขอบเห็นไหมครับเนี่ย คราบผุดคราบเนื้อ งอกเนื้ออะไรนะครับ แล้วก็เหนิบคราบเหนอะอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับ ดูขอบนะครับ นี่ครับ แล้วก็หลังนะครับ นี่ครับ ยังว่านะครับ คน แบบว่า จะเล่นพระครับ ดูพระแท้ให้เป็นอ่ะดูพระแท้จากองค์จริงเนี่ยคือได้เปรียบสุดแหละ แต่ปัญหาของ ทุกวันนี้ครับเหมือนโลกออนไลน์แล้วโลกโซเชียล ที่เขาลงโชว์กันอ่ะ คนที่ดูไม่เป็นเขาก็คือ เขาไม่รู้ว่าองค์ไหนแท้ครับผมเข้าใจนะ แต่อย่างว่าเนาะเราก็ต้องมีที่ปรึกษามีอาจารย์นะครับผมก็มีครับบางทีผมก็ไม่สายที่ผมไม่เข้าใจก็เยอะ ผมก็ต้องมีอาจารย์ที่ ปรึกษาคอยอะไรเงี้ยถ้าแบบ อ่ะเขาสอนเราดูแต่แบบเอาพระเก๊มาให้เราดูอ่ะเราก็จะจำแต่พระเก๊ไปอย่างนั้นแหละครับ มันก็จะเป็นติดตาเราไปเรื่อยๆนะครับ เราต้องดูจากพระแท้ครับ ถึงผมเข้าใจครับที่ว่าคนส่วนมากจะแบบเช่าพระแท้เอ้าจะไปเอาที่ไหนมาเช่าพระแท้พระแท้มันก็ไม่ใช่ถูกๆใช่ไหมครับ ที่จะไปเช่าแล้วก็มาดูหรือว่าไปขอเขาดูมันไม่ได้ง่ายๆนะครับถ้าคน ไม่ใช่แบบศึกษาก็ต้องดูอย่างนี้ครับ ดูตามที่ใน ที่เขาให้ดูนะครับ นี่ครับพระแท้จะมี ธรรมชาติเห็นไหมครับผิวเผลแล้วก็ความแห้งครับความแห้งนี่สำคัญนะครับ ดูได้ทุกเนื้อครับความแห้งผงดินโลหะ แต่เราต้องดูความแห้งของเนื้อนั้นให้ ขาดด้วยนะครับ นี่ครับ สมเด็จหลวงปู่ภูนะครับ พิมพ์ ปกโพ พิมพ์ปกโพนะครับสมเด็จหลวงปู่ภูพิมพ์ปกโพแจกวัดเกาะนันทารามก็คือสร้างวัดอินทร์ละครับแต่ ท่านให้ไปช่วย แจกให้ไปช่วยสร้างวัดที่วัดนี้นะครับวัดเกาะนันทารามที่จังหวัดราชบุรีนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับผม